สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าเรื่องไหนปังสุดสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 มาให้ชมกันค่ะ สำหรับละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ช่อง 7 เป็นละครเรื่องคทาสิงห์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนที่ 2 และ 3 นะคะ ได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นจากตอนแรกก็คือ 4.3 และ 4.6 ค่ะ เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นทีเดียวเลยนะคะ ในขณะที่ช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องพราวมุกนะคะ เสนอเป็นตอนที่ 6 เมื่อวันจันทร์ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.8 ส่วนวันอังคารนะคะ ละครงดออกอากาศค่ะ ทางช่องวัน 31 นะคะ ละครเรื่องพายุทรายค่ะ เรตติ้งตอนที่ 11 12 ก็คือ 2.9 และก็ 3.5 ค่ะสำหรับเรื่องพายุทรายนี้นะคะ ก็เหลืออีกเพียงแค่ 2 ตอนก็จะจบแล้วในวันอังคารนี้วันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ และเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือเรื่องจิตสังหาร โดยเริ่มตอนแรกคืนวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะ แฟนๆละครช่องวันก็อย่าพลาดติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง 7 ละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์นะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 4.1 และก็ 4.5 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะของละครไทยที่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นน่าติดตาม สอดแทรกมุกต่างๆเข้าไปเพื่อเป็นสีสันไปอีกแบบนะคะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะละครเรื่องสองเสน่หา เรตติ้งสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนที่ 8 และ 9 ค่ะอยู่ที่ 2.2 และก็ 2.1 ค่ะ ในขณะที่ช่องวัน 31 เป็นละครรีรันเรื่องนางฟ้าลำแคนได้เรตติ้งตอนที่ 6 และ 7 ค่ะอยู่ที่ 1.3 เท่ากันทั้ง 2 ตอนค่ะ และในส่วนละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่อง 7 ละครแอคชั่นเรื่องเผาขนค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนที่ 10 11 12 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.0 4.9 และก็ 4.5 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ ละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงค่ะ เสนอเป็นตอนที่ 10 11 12 เช่นเดียวกันนะคะ เรตติ้งอยู่ที่ 3.9 4.4 แล้วก็ 4.0 ค่ะ สำหรับละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงนะคะ ก็เหลืออีกเพียงแค่1ตอนเท่านั้นก็จะจบแล้วในวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนนี้สำหรับละครที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องแค้นรักสลับชะตาค่ะ โดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ แฟนๆละครช่อง 3 ก็ติดตามชมกันได้นะคะ เรามาชมละครก่อนข่าวกันบ้างนะคะ ช่อง 7 ค่ะละครเรื่องฟ้าหินดินทรายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ ได้เรตติ้งปิดไปที่ 4.0 ค่ะ และสำหรับละครที่มาออกอากาศต่อก็คือละครรีรันเรื่องสัมปทานหัวใจค่ะสำหรับ 4 ตอนแรกเรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ตอนที่ 4 นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือ 4.0 ค่ะ ถือว่ายังเป็นที่ชื่นชอบกันอยู่นะคะเรตติ้งก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ ละครเรื่องปาฏิหาริย์รักแม่โพสพนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเสนอเป็นตอนที่ 11 ถึง 15 แล้วนะคะ เรตติ้งอยู่ที่ 3.5 ในตอนที่ 11 และก็ 15 นะคะ เมื่อวันจันทร์และวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่ช่องวัน 31 ละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นตอนที่ 17 ถึง 20 ค่ะ เรตติ้งสูงสุดอยู่ที่ 4.6 เป็นตอนที่ 17 นะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์เรื่องไหนปังสุดค่ะ สำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ อันดับที่ 3 ลงจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.5 ในตอนที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เรื่องคทาสิงห์ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.6 เสนอเป็นตอนที่ 3 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่ค่ะ ละครเรื่องเผาขนทางช่อง 7 นะคะ กับเรตติ้ง 5.0 ในตอนที่ 10 ค่ะ สำหรับละครเย็นก่อนข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อันดับที่ 3 ค่ะ ลงจาก 1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาอยู่อันดับที่ 3 ในสัปดาห์นี้ก็คือละครเรื่องปาฏิหาริย์รักแม่โพสพทางช่อง 3 เสนอเป็นตอนที่ 11 และ 15 นะคะ ก็คือเรตติ้ง 3.5 เท่ากันค่ะ อันดับที่ 2 มี 2 เรื่องค่ะฟ้าหินดินทรายตอนจบ และก็สัมปทานหัวใจรีลันตอนที่ 4 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.0 เท่ากันค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะ คงที่ค่ะ ละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีออกอากาศทางช่องวัน 31 กับเรตติ้ง 4.6 เป็นตอนที่ 17 ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ